สพม.น่านรวมใจภักดิ์เรารักกรมสมเด็จพระเทพร่วมกิจกรรมกับจังหวัดน่าน วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ดร.สิงห์เพชรสุทธิ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน มอบหมายให้นางโสภาชวนวัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน นำคณะข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาเจ้าหน้าที่ผู้บริหารครูนักเรียนในสังกัดสพม.น่าน ร่วมกิจกรรมชาวน่านรวมพลังแสดงจุดยืน ปกป้องและถวายกำลังใจ แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่บริเวณข่วงเมืองน่าน ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นำโดยนายชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ อัยการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน นักเรียน นักศึกษา และพสกนิกรชาวจังหวัดน่านทุกหมู่เหล่า กว่า 2,000 คนเข้าร่วมกิจกรรม โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมใจกันแต่งกายชุดสีม่วงและชุดประจำเผ่า รวมพลังแสดงจุดยืนปกป้องและถวายกำลังใจแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องด้วยสำนึกในสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย เป็นศูนย์รวมแห่งดวงใจไทยทั้งชาติ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประเทศชาติและประชาชน จากนั้นผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนร่วมขับร้องบทเพลง หยาดเหงื่อและรอยยิ้ม พร้อมเปล่งเสียงส่งพระเจริญอย่างกึกก้องโดยพร้อมเพรียงกัน
ที่เธอทำให้เห็น เรื่อยมา ทำให้ฉันได้รู้ ทำให้ฉันศรัทธา ใฝ่ฝันจะเป็นอย่างเธอ